ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำประชาชนทุกหมู่เหล่าครับร่วมงานเฉลิมพระเกียรติและพิธีถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ เมื่อค่ำวานนี้ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเทศบาลเมืองจันทบุรีนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่มเงินพุ่มทองต่อพระบรมสาทิสลักษณ์และจุดเทียนชัยถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยการจัดพิธีในครั้งนี้มีข้าราชการทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทุกหมู่เหล่ากว่า หนึ่งพัน คนต่างพร้อมใจกันใส่เสื้อสีฟ้าเข้าร่วมพิธีเพื่อร่วมกันแสดงความจงรักภักดีต่อแม่ของแผ่นดินของชาวไทย ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สำหรับพิธีในครั้งนี้ประกอบด้วยการวางพานพุ่มจากหน่วยงานราชการภาคเอกชนองค์กรชุมชนต่างๆการรำถวายพระพรจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีการจุดเทียนชัยถวายพระพรพร้อมร่วมกันร้องเพลงสดุดีมหาราชาและเพลงสรรเสริญพระบารมี พร้อมกันนี้ผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนยังได้ร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตนว่าจะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทพร้อมทั้งร่วมกันสร้างความรักสามัคคีให้เกิดขึ้นในสังคม อย่างไรก็ตามการจัดพิธีในครั้งนี้ทางจังหวัดจันทบุรียังได้จัดให้มีการจุดพลุเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลดังกล่าวอีกด้วย